สวัสดีครับ ผมไอจาก AI IT คลิปในวันนี้นะครับ ผมขอเอาใจสายคนทำงานกันบ้างครับ กับใครที่ต้องทำงานเอกสารหรือว่าต้องมองเพ่งจอคอมตลอดเวลา ตั้งแต่เช้าถึงเย็นอะไรอย่างเงี้ยสิ่งจำเป็นของเราก็คือต้องการหน้าจอที่สามารถปกป้องสายตาเราได้ดี แล้วก็มีความละเอียดที่เพียงพอในการทำงานโดยที่เราไม่รู้สึกว่าล้าตาเร็วจนเกินไป คลิปในวันนี้นะครับผมก็เลยจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับมอนิเตอร์หนึ่งตัวครับที่เขามาพร้อมกับความละเอียดหน้าจอ Full HD และมีเทคโนโลยี Flicker Free มาให้ทำให้เวลาที่เราใช้งานหน้าจอตัวนี้ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาการล้าตาเร็วหรือว่าปวดตาเร็วนะครับกับค่าตัวที่เรียกได้ว่าประหยัดมากๆเข้าถึงกลุ่มคนได้ทุกคนจริงๆ เพียง สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท นี่คือมอนิเตอร์จากทาง LC-Power รุ่น เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า ครับ ใครอยากรู้ว่าหน้าจอตัวนี้ดียังไงไปรับชมรีวิวกันครับ LC-Power เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า หากเรามองดูที่ตัวชื่อรุ่นของเขานะครับ เราจะสังเกตได้ว่าชื่อรุ่นของเขาเนี่ยก็จะประมาณการสเปคเบื้องต้นของหน้าจอตัวนี้ได้แล้ว นั่นก็คือมาพร้อมกับหน้าจอขนาดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ นิ้ว มีความละเอียดหน้าจออยู่ในระดับ Full HD และก็มี refresh rate หน้าจออยู่ในระดับ เจ็ดสิบห้า เฮิรตซ์ ซึ่งหน้าจอตัวนี้มาพร้อมกับแผงหน้าจอแบบ วี เอ ครับ หากเราวัดหน้าจอขนาดตามแนวทะแยงนะครับ เราจะพบว่าหน้าจอตัวนี้จะมีขนาดหน้าจออยู่ที่ ยี่สิบสามจุดแปด นิ้วครับ กับความละเอียดหน้าจอ Full HD ในอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า เนี่ย มีมุมมองช่วงสีที่กว้างถึง เอส อาร์ จี บี เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และ Adobe อาร์ จี บี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็น ที เอส ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กับ ดี ซี ไอ พี สาม เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อม Response Time ต่ำสุดอยู่ที่ ห้า millisec และหากว่าเรานำมาใช้งานในที่บ้านของเราในที่ร่มหรือว่าที่ทำงานออฟฟิศต่างๆเนี่ยหน้าจอตัวนี้มีค่าความสว่างสูงสุดอยู่ในระดับ สองร้อยห้าสิบ nit ซึ่งมันเพียงพอที่เราสามารถใช้ในการทำงานทำงานเอกสารต่างๆ แล้วก็มีความสว่างเพียงพอที่เราสามารถมองใช้งานได้ตั้งแต่เช้าถึงเย็นสบายตาครับ ส่วนเรื่องของการปรับโทนสีต่างๆของหน้าจอตัวนี้นะครับ สามารถปรับความสว่างหน้าจอในโหมดของ Eco Mode ได้หลากหลายตามที่เขาเซตมาให้เราเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Standard Internet เกม เอฟ พี เอส อาร์ ที เอส และก็ Movie ครับ พร้อมการตั้งค่าโทนสีของหน้าจอที่เราสามารถตั้งค่าโทนอุ่นโทนเย็นของสีหน้าจอ หรือว่าตั้งค่าเองก็ได้ ได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็น Warm Normal Cool และก็ตาม User ของเราครับ และสำหรับใครที่แบบเป็นสายทำงานเอกสาร หรือว่าใช้งานอินเทอร์เน็ต และต้องจ้องหน้าคอมอ่านตัวเทคต่างๆ เป็นประจำนะครับ โหมดนี้จะตอบโจทย์คุณมากนั่นก็คือ Low Blue Light Mode ที่เขาสามารถให้เราปรับได้หลากหลายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นในโหมดของ Weak Medium และก็ Strong น่าจะเป็นอะไรที่เหมาะสมสำหรับใครที่เป็นสายทำงานที่ต้องอ่านตัวอักษรเยอะๆ หรือว่าพิมพ์อักษรเยอะๆเนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ช่วยให้คุณมองหน้าจอตัวนี้ได้อย่างสบายตามากขึ้นครับ ส่วนปุ่มการสั่งงานต่างๆของ LC-Power เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า ตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มการสั่งงานอยู่ด้วยกันทั้งหมด ห้า ปุ่มครับ อยู่ทางด้านล่างขวามือตรงนี้นะครับ ปุ่มแรกจะเป็นปุ่มเมนู และอีก สอง ปุ่มจะเป็นปุ่มอักษรกดขึ้นกดลงครับ ส่วนอีกปุ่มหนึ่งจะเป็นปุ่มคำสั่ง exit และปุ่มสุดท้ายจะเป็นปุ่มเปิดปิดหน้าจอครับ และพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆของ LC-Power เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ จะอยู่ทางด้านหลังเครื่องทั้งหมดครับ จะมีพอร์ต HDMI หนึ่งจุดสี่ VGA แล้วก็ Audio Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร กับพอร์ตสำหรับเสียบ Power Adapter ของตัวเครื่องครับ ส่วนเมาส์ในการเชื่อมต่อขาตั้ง เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า ตัวนี้รองรับ VESA Mount ครับ เราสามารถนำไปต่อขาตั้งนอกก็ได้ หรือถ้าเกิดว่าเราใช้ขาตั้งดั้งเดิมที่มาพร้อมกับภายในกล่องตัวนี้นะครับ ขาตั้งตัวนี้จะมีน้ำหนักที่เบาครับ แล้วก็สามารถใช้งานร่วมกับหน้าจอของ LC-Power เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า ตัวนี้ ที่เราสามารถปรับมุมมองในการมองหน้าจอตัวนี้ ได้เพียงแค่ปรับขึ้นกับปรับลงเท่านั้น อยู่ในระดับ สิบห้า องศา แล้วก็ปรับต่ำลงมาสุดอยู่ในระดับลบห้าองศาครับสำหรับหน้าจอ LC-Power เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า กับขาตั้งที่มีมาให้ภายในกล่องนะครับ ทั้งหมดนี้อยู่ในหน้าจอที่มีน้ำหนักที่เบาเพียง สามจุดหกห้า กิโลกรัมครับทำให้เวลาที่เราจะจัดวางบนโต๊ะหรือว่าเคลื่อนย้ายสำหรับย้ายออฟฟิศหรือว่าย้ายที่ทำงานหรือว่าย้ายห้องต่างๆเนี่ยมันก็จะมีความกระทัดรัดและก็สะดวกมากๆครับ แล้วก็ตัวเครื่องเขาเนี่ยมีความบางของตัวหน้าจอที่บางมากๆครับทำให้เราสามารถยกพกพาไปไหนได้ง่ายในการจัดวางตามโต๊ะที่ทำงานต่างๆของเราครับ โอเคสำหรับคลิปรีวิว LC-Power เอ็ม ยี่สิบสี่ FHD เจ็ดสิบห้า ผมก็ต้องขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ครับ หากใครมีอะไรสงสัยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลย ผมจะรีบไปตอบทันทีครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ Subscribe และก็แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ